ต้องขอกลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ ผมก็จะมาถามทุกคนว่าคอมผมมันเป็นอะไรนี่ใครที่มีวิธีแก้ก็บอกกันด้วยนะ ไม่ใช่หน้าจอเป็นแบบนี้นะผมปรับเอง นะก็กดเข้าไปที่ Start มันจะมีคำว่า ค้นหาอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ผมต้องการให้คุณหาผมจะพิมพ์รันนะมันเป็นอะไรไม่รู้ของผม แต่ว่า มันถ้ามันทำไม่ได้จริงๆก็บอกได้ แต่ว่าถ้าใครทำได้ก็ ส่ง ลิงก์ ไม่พิมพ์ลิงก์ข้างล่าง พิมพ์ผมไม่ห้ามนะพิมพ์ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยได้เลยเนาะลิงก์บอกนะผมจะไม่ว่าเลยพิมพ์ลงไปเลยนะโอเค พิมพ์เยอะๆนะคอมเมนต์ด้วย เออรู้ไม่รู้บอกมาเหอะจะทำตามหมด มันมีปัญหามากเลยนะ อย่ากดมากนี่กดไปดีนี่ก็ทำไม่ได้เนี่ย ยังไง คอมมันเป็นอะไรเนี่ย เนี่ยครับมันไม่มีอะไรขึ้นแบบนี้มานี่ เออไม่มีอะไรขึ้นเลย เดี๋ยวผมจะลอง ทำดูว่า จะทำได้ไหม โอเคขอตัวลาไปก่อนครับ